เดี๋ยวเราติดตามดูของขวัญ
ตามติดตามติดตาม ควายแคระ
ก่อนคืออะไรอ่ะนี่เขาจะมีภาพให้ดูไหมตอนนี้
หน้าเหมือนคุณหรือเปล่าควายแคระ
จะได้ใช่ควายจะเป็นวัว
คุณคะ เขาไปไหนกันไปห้องไหนคะคุณคะ
ไหนก็ดูตามสิ
เอาคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันค่ะเขาไปไหนคะ
เอาแล้ว
คุณบอลควายกินหญ้านะ คุณบอลกินอะไร
ปอช่วยดูบรรยากาศปออย่าเพิ่งพูด ปอช่วยดูบรรยากาศลุ้นกับพวกเรา
ควาย
อันนี้ควรจะมาหัวแมนบอ
<laughs>
สวยไหม
เยี่ยมเลยนะ ลืมไปนะ
สวัสดีค่ะ พ่ออยากไป
ไปกับแม่ไหม
แม่ขึ้นหนาบ่ นั่งหนาบ่แม่นั่งหนาบ่นั่งหนาเลยเฮ้า ไปนั่งหนา
แม่ย่านั่งนาย่านั่งนาย่านั่งนา
ไปแล้ว
แม่บีบแต่เนี่ยบีบแต่
นั่นแหละ อีกแค่นั้น
อีกเทียหนึ่งสามเทียมงคล
จุ๊บหน่อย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 
เข้ากับรถเลย
สวยไหมสวยไหม
สวยไหมรถใคร
สวยไหม
รถพลอยเหรอ
น้องพลอยสวยไหม สวยไหม
รถใครอันนี้รถใคร
สวยไหม
อันนี้รถใคร
รถแม่ ขอให้แม่ เดินทาง ปลอดภัย นะคะ มีงาน เยอะๆนะคะ รักแม่ มากๆจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บน้องเพชรจุ๊บเนี่ย
อันนี้รถใคร
รถแม่
รถน้องเพชรไหม อะไรรถใครนะ
รถใคร รถแม่ โอเค
จริงเหรอเหมือนรถ
ป่ะแม่
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันค่ะ
พี่บอยพี่บอย